สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูวันนี้ก็คือชาไต้หวันปั่นค่ะ ขนาดแก้ววันนี้เป็น 20 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ราคาขายเนี่ยก็ถ้าปั่นอยู่ที่ 25 บาทนะคะ ป้าใช้ชาไข่มุกนะคะ ของตรามือค่ะ ชาแดงอัสสัมนะ ตัวนี้ก็เฉพาะชงชาไข่มุกไต้หวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ ใช้ผงชานะคะที่ 1 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเยอะไปนะ เขาจะฝาดแล้วก็ขมได้นะคะเพื่อนๆ วิธีการชงก็เหมือนเดิมนะคะ เราใช้ถุงกรองขนาดเล็กค่ะ สำหรับถุงกรองนะคะเพื่อนๆ หลังจากเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยปิดร้านนะคะ ทำความสะอาดโดยล้างน้ำเปล่าแค่นั้นนะคะ พอแล้วนะ แล้วก็ผึ่งไว้เท่านั้นเองค่ะ ต่อมาใส่น้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ 125 ml เพื่อนๆก็ชงพักเข้าไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นก่อนนะ สำหรับราคาขายนะคะของแก้ว 20 ออนซ์เนี่ย ของป้าแนะนำนะคะว่าถ้าเป็นชงเนี่ยเป็น 19 บาทหรือ 20 บาททุกแก้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เมนูปั่นเนี่ยก็เพิ่มไปอีก 5 บาทนะคะ แก้วละ 25 บาทเนาะ ก็เป็นบางเมนูเท่านั้นนะคะที่เราจะเพิ่มราคาขึ้นมาได้ อย่างเช่นสตรอเบอรี่ปั่นโยเกิร์ตนี่นะคะ เราก็อัพราคาขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวเราตามด้วยครีมเทียมค่ะ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ความหวานก็ปรับที่น้ำตาลทรายได้เลยนะคะ หวานน้อย หวานมากนะ มีเพื่อนๆนะคะ สงสัยสอบถามป้าเข้ามาว่าทำไมป้าถึงใส่ครีมเทียมน้ำตาลก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ชา อันนี้ไม่มีเหตุผลอะไรซับซ้อนนะคะ ก็แค่ป้าอยากให้ตัวชาเนี่ยเขาออกสีออกรสออกกลิ่นได้เต็มที่ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอนะคะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมก่อนเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ นำน้ำชาค่ะ เทใส่ถุงกรองแล้วก็บีบไล่เขาเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกรองไปกรองมานะคะ นี่ค่ะ หรือเพื่อนๆจะกรองก่อนก็ได้นะ แล้วก็ใส่ครีมเทียมน้ำตาลก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรด้วยแค่ ไม่อยากให้เสียเวลารอเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเติมนมข้นหวานค่ะที่ 30 ml ต่อมานมข้นจืดค่ะที่ 30 ml ค่ะ จากนั้นเราเตรียมน้ำแข็งเลยนะคะ ใช้ที่พูนแก้ว 20 ออนซ์ แล้วเราก็ใส่เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะ เวลาปั่นออกมาก็จะพูนแก้วหน่อยค่ะ ใส่ลงโถปั่นพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ขอสูตรเข้ามานะคะ เพื่อนๆอดใจรอกันหน่อยนะคะ ป้าก็ทยอยทำคลิปให้อยู่นะคะ ถ้า หากมีเมนูใหม่ๆที่เพื่อนๆ อยากได้สูตรก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ ปั่นเนียนละเอียดดีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็นำลงใส่แก้วเลยค่ะ สำหรับเครื่องปั่นนะคะ ป้าแนะนำให้ใช้กำลังวัตต์ที่ 1,200 วัตต์ขึ้นไปนะคะ เวลาปั่นออกมาเนี่ย เนื้อก็จะได้เนียนละเอียดดูน่าทานค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชาไต้หวันปั่นขนาด 20 ออนซ์ของเรานะ เดี๋ยวป้าจะขอเพิ่มตัวบุกชูก้า โรยท็อปปิ้งนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เพิ่มราคาเข้าไปด้วยนะคะ 5 บาทเนาะ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ